สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เพลงก็จะมารีวิวอะไรกันเอ่ยวันนี้เพลงก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่ได้มาใหม่ดีใจมากเลยนะคะแต่ได้มาแค่สองอันเท่านั้น สองอันไปดูกันเลยอันแรกนะคะที่ซื้อมาก่อนนะคะแต่ว่า จำไม่ได้ว่ารีวิวไปหรือยังนะคะถ้ารีวิวไปแล้วแล้วมารีวิวซ้ำก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแต่ถ้ายังไม่ได้รีวิวก็ขอรีวิวตรงนี้เลยนะโอเคเรามาดูชิ้นแรกกันนะคะชิ้นแรกที่ได้มานานแล้วนะแต่ว่าไม่ได้จำไม่ได้ว่าไม่ได้รีวิวหรือเปล่าหรือว่ารีวิวไปแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นนี่เลยโดนัท พอดีจะออกไปข้างนอกก็รีบมารีวิวไม่ได้ออกไปข้างนอกหรอก ก็คือออกไปเล่นขี่จักรยานอะไรประมาณนี้ แกะออกมาได้นะ มันไม่ได้สโลว์หรอก แต่ก็เห็นน่ารักดีก็เลยซื้อมา อันนี้ซื้อมาที่โรงเรียนนะคะ น้องตื่นแล้ว นิ่มมากแล้วมันหอมนะแล้วไม่ไม่มีตาหมีด้วยเป็นโดนกัดนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูชิ้นที่สองกันนะคะชิ้นที่สองนี้เพิ่งได้มาเมื่อวานเลยนะสดๆร้อนๆเลย แต่ว่ามันจะเป็นยางนะคะนี่เลย
เล่นกับน้อง
โอเคโอเค นี่เลย ที่ไหนอะ ไปด้วย แน่ เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ จ้า
น้องมาแล้ว
แน่
เอาเค้กใส่น้องเลยนะ
แน่ ชาโลมากเลย
ในบ้านอ่ะ หน้าบ้านเพลงอ่ะ
เห็นปะ
เข้าไปดูดิ
อ้าว อ้าวใครเนี่ย ไปแล้วบ๊ายบาย